อืม
27 ปีมาถึงณวันนี้ คุยกันอยู่เรื่องเดียว
ที่10เอ้ยวันที่ 78นะมั้งพี่
อืม
ลงหาเดียวอ่ะ
ไปเลยนะ
เละหมดเลยเม็ดมันใหญ่ด้วยมันเหมือนจะเป็นลูกเห็บอ่ะ
อืม
ลมนู่นอ่ะทางนู่นอ่ะหลุดหมดเลยพี่
อืม
ต้นล้มหมดเลยอ่ะ
ต้องไปลงถุงใหม่นะ
ไม่ต้องแบะเลย
แบะเลยแบะลงแปลงเลย
ใช่ครับ อันนี้กดดินขึ้นมาปุ๊บออกมาเป็นนั่นแล้ว ถ้าอยากจะปลูกต้นอย่าเย็นเยินเลย
ครับได้
แบะ
เคยเรียนก่อนก็คือว่าพืชกัญชงกัญชามันเป็นพืชเศรษฐกิจพิเศษหมายความหมายก็คือคุณต้องมีใบ PO ก่อนในการที่จะมาส่งเสริมเพาะปลูกได้อันนี้เป็น step หนึ่ง step ที่สองก็คือเราก็เลยมองว่าถ้าอย่างนั้นเราไปหาตลาดก่อนดีกว่าในเชิงพิเศษเรามองว่าเราไปหาตลาดก่อน เพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นที่ไปที่มาว่าทำไมเราถึงไปหาลูกค้ากลุ่มดูไบอินเดียมาเรื่องไฟเบอร์ก่อน
一つずつ説明したいんですが、1番目が CBD ということで、2番目の方が学校ですね。学校で人材の方を日本に送って、でそこで日本で働きながら勉強した後に、ミャンマー、タイの方に戻ってきて、その地域の開発に関して、役に立つ人間になってほしいために、日本に。
ไม่ปลูกนานแล้วเนาะ <laughs>
แต่โทรมีหน่อยให้ พี่เต๋อไม่ใช่เหรอ เต๋อก็เอาลงไปก่อน
ถ่ายรูปนะคะหนึ่งสอง
เลยมันเลยทำให้บอกขอโทษเขาซึ่งมันเซ็งว่ามันไม่สนุกเหมือนคืนวันแรกเพราะผมไปเลยอะ
一日の日の方がこっちがすごく多分楽ですけども、あれ、これはもうちょっと無理です。
ให้กับพี่น้องประชาชนเป็นทางเลือกอีกทางหนึ่ง ดังนั้นก็ ประกอบกับกฎหมายเราได้ปลดล็อกกัญชาออกจากพรบยาเสพติดประเภท 5 เมื่อ วันที่ 8 กุมภาพันธ์ได้ครบวาระก็คือ 120 วันก็คือวันที่ 9 เพราะฉะนั้น กัญชาก็จะปลอดจากยาเสพติดแต่กำลังมีกฎหมายฉบับใหม่ที่จะเข้าสภาในวันที่ 8 เพื่อพิจารณาดูแล ต่างๆเพราะฉะนั้นภาคของกัญชงเนี่ยเท่าที่ทราบเนี่ยถ้าเกิดกัญชงเนี่ยค่อนข้างที่จะสะดวกโดยเฉพาะสาร THC ที่ไม่เกินสกัดและไม่เกิน 0.2 เนี่ยไม่ผิดกฎหมาย ส่วน CBD นั้นก็จะเป็นประโยชน์ในเรื่องของแก้รักษาเรื่องของโรคมะเร็งโรคเอดส์โรคความเจ็บปวด นอนไม่หลับแล้วก็เรื่องของคุณภาพชีวิตต่างๆให้ดีขึ้น รวมทั้งอาเจียน ดังนั้นวันนี้ทางคณะกรรมาธิการก็ได้พบกับ ผู้บริหารของจังหวัดแม่ฮ่องสอนซึ่งแม่ฮ่องสอนเป็นพื้นที่ที่มีป่าถึง 86% เหลือ 14% แล้วก็ถ้าสามารถสนับสนุน พื้นที่ของประชาชนชาวแม่ฮ่องสอนโดยเฉพาะเผ่าม้งที่เราได้ไปดูเนี่ยเขาสามารถปลูกได้เนี่ยก็จะเป็นประโยชน์ ก็ฝากทางคณะกรรมาธิการแล้วก็ขอฝากพวกเราว่าต้องช่วยกันให้ภาคเกษตรกรได้รื้อฟื้นได้มีชีวิตที่ดีขึ้นแล้วก็มีข้อเสนอต่างๆที่จะเป็นประโยชน์ให้เขาเป็นทางเลือกโดยเฉพาะเราน่าจะมีรายได้มากกว่าการทำอาชีพอื่นๆ ซึ่งพื้นที่ตรงนี้ก็จะมีพื้นที่ว่าง นะครับประมาณ หลายแสนไร่แล้วแต่ว่าทางภาครัฐจะจัดรูปที่ดินคตช.อย่างไร นะครับก็ฝากไว้ในเรื่องของการพัฒนาสายพันธุ์ก็อยากจะเป็นกำลังให้คนไทยเราได้มีการส่งออกไม่ว่าจะเป็นไฟเบอร์จากเมล็ด หรือเพื่อสูงขึ้นจะเป็นการพัฒนาในเรื่องอื่นก็จะเป็นสิ่งซึ่งจะเป็นประโยชน์ นะครับเพราะฉะนั้นคณะกรรมาธิการก็มาดูเราก็จะได้รู้ว่าขณะนี้เนี่ยการพัฒนาเรื่องของกัญชงเนี่ยเราได้ไปไกลพอสมควรแล้ว แต่โอกาสหน้าเราจะได้เพิ่มเติมในส่วนของให้พี่น้องประชาชนได้รับประโยชน์สูงสุดนี่คือสุดยอดของการพัฒนาของคณะกรรมาธิการแก้ไขปัญหานะครับพี่ตะผลเกษตรกรรมสภาผู้แทนราษฎรครับ